สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 มิถุนายน ณ ลานจอดรถ RDD บางนา พบกับผมอรุณและเปิดลานขายรถครับ
ตากแดดลมฝนฝุ่นควันต้องทนไปทุกวี่วันเจอลูกค้าสารพัด
วันนี้เราจะมารีวิวรถคันนี้กันครับ Honda Hybrid HV ปี 2018
บางเดือนก็ขายดี
รถ Honda Accord G9 ที่เรามีขายณปัจจุบัน เราขายในราคา 604,000 บาท แทบทุกคันเลยนะครับ เลขไมล์เฉลี่ยอยู่ประมาณ 100,000 ต้นๆ เดิมๆเป็นรถประจำตำแหน่งผู้บริหารของบริษัทบริษัทหนึ่งที่เราปล่อยเช่าไป และแน่นอนที่สุดเราเข้าศูนย์เช็คทุกระยะ รับประกันไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำไม่เคยไฟไหม้ ไม่เคยน้ำร้อนลวก ทุย เรามีการรับประกันเครื่องเกียร์จากบริษัทอินทรประกันภัย 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ไม่ต้องกังวลใจเรื่องการเอาไปใช้ครับ เรามีบริการสินเชื่อจากทั้งธนาคารและบริษัทชั้นนำของประเทศไทย ครบๆ ไม่ต้องกังวลใจว่าจะจัดยาก อย่างที่ท่านเห็นรถที่เรารีวิวตรงนี้ ก่อนส่งงานก่อนรับรถ เรามีการเก็บสภาพรถก่อนมอบให้ลูกค้า ไฟหน้าสวยงามเห็นชัด เบาะข้างในสวยสะอาด มีการสปารถให้เรียบร้อยครับผม อยากให้ทุกท่านได้มาเข้ามาทดลองขับมาชมกันที่ลานจอดรถ RDD บางนา สนใจติดต่อ 0801925444 ผมอรุณครับ ยินดีรับใช้เต็มใจให้บริการนะจ๊ะ